สวัสดีค่ะก้อยอราวมีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะน้องๆ ในคลิปนี้เนี่ยพี่มีความภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ พี่ไปได้เจ้าสิ่งนี้ค่ะ จึ๊งโอ้โหหนักมากกล้ามขึ้นเลยนะ พี่ไปเอาสมบัติมาจากบ้านแม่อีกแล้ว ในถุงนี้ไอ้ดูชแวบชแวบชแวบ <laughs> มันเป็นการ์ตูนน้องๆ แต่ว่ามันมีความพิเศษนะคะ มันเป็นการ์ตูนที่เป็นสมบัติในวัยเด็กของคุณพี่ค่ะเธอ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่พี่ถือมาจริงๆที่บ้านเนี่ยมีแบบสูงมากเลยนะ เอามาไม่หมด อันนี้ก็คือคัดมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะมาแชร์ให้น้องๆได้รับชมกันในวันนี้ เป็นการ์ตูนที่นิยมอ่านในสมัยวัยเด็กของพี่ค่ะ บอกก่อนว่าสมัยที่พี่เด็กๆเนี่ยมันไม่มีของเล่น ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรเหมือนสมัยนี้ค่ะ การอ่านการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เด็กๆสมัยนั้นเนี่ยนิยมอ่านมาก มันเป็นความบันเทิงอย่างยิ่งเลยนะในสมัยนั้นเขาจะนิยมอ่านการ์ตูนกันมาก เริ่มแต่สมัยประถมตัวเล็กๆน่ารักเลยนะคะ พี่เนี่ยเริ่มจากสิ่งนี้ค่ะ การ์ตูนมหาสนุกค่ะ ใครเคยอ่านบ้าง ยกมือยกมือยกมือขึ้น เชื่อว่าหลายๆคนคงผ่านเจ้าสิ่งนี้มาแล้วนะคะการ์ตูนมหาสนุกมีหลายเล่มเลยนะ อย่างหนึ่งก็จะมีอะไรอ่ะ ขายหัวเราะซึ่งคู่กัน แต่ถามว่าขายหัวเราะกับมหาสนุกแตกต่างกันยังไง ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างการ์ตูนเนี่ยเขาจะเรียกว่าการ์ตูนแก๊กค่ะน้องๆมหาสนุกเนี่ยจะมีการ์ตูนแก๊กก็คือมุกตลกตลกเนี่ยที่มันเป็นช่องๆอย่างนี้นะ ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการ์ตูนพวกนี้นะ เป็นมุกเป็นตลกจบในหน้าเดียวอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีเรื่องสั้นให้เราอ่านจะเป็นละครที่ฮิตๆในสมัยนั้นนะคะ นายฉุนคุณฉุนส่วนขายหัวเราะเนี่ยเขาจะมีเป็นการ์ตูนแก๊กอย่างเดียวค่ะแล้วที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งทำไมถึงชอบการ์ตูนขายหัวเราะมหาสนุกรู้ไหมคะ มันมี อยู่ไหนอ่ะ นี่เจอแล้วชนะ <laughs> มันจะมีแคตตาล็อกค่ะแคตตาล็อกขายของอะสมัยก่อนอะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ มันจะมีขายของกระจุกกระจิก gift shop อะค่ะแล้วก็ส่งใบสมัครไปแล้วเขาจะส่งแคตตาล็อกมาให้เราค่ะน้องๆเราก็จะได้ไว้ขายเพื่อนๆไว้มีแบบของกระจุกกระจิกน่ารัก ไว้สะสมแต้มแล้วก็ขายเพื่อนๆนะคะถ้าใครสนใจก็กรอกชื่อเลยที่อยู่แล้วส่งไปรษณีย์ไปเขาก็จะส่งแคตตาล็อกกลับมาให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของเขานั่นเอง ต่อไปนะคะการ์ตูนไทยๆในสมัยประถมก็จะมี หนูหินอินเตอร์จึ้งซึ่งมันมีเอกลักษณ์ค่ะพี่อ้อของเราคนเขียนนะคะเขาจะเป็นตัวนี้ค่ะหัวแหลมๆนี้นะเป็นเรื่องราวของคนใช้มีเจ้านายเป็นแบบว่าคุณมิ้นท์หรือเปล่าเป็นแบบผู้หญิงเซ็กซี่มีหน้าอกบึ้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะหนูหินอินเตอร์ก็เป็นอีกเรื่องที่ฮิตในสมัยนั้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ฮิตนะคะการ์ตูนไทยๆของเราคือสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่ ละครสมัยนั้นน่ะเขาจะเอามาเขียนเป็นการ์ตูนแล้วก็เล่าเรื่องย่อให้เราฟัง โตขึ้นสักพักใกล้ๆประถมปลายๆเนี่ยเริ่มมีความโอนเอียงมาที่การ์ตูนต่างชาติค่ะคือการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นเอง เซเลอร์มูนมนต์แห่งจันทราจงสำแดงวิชาในบัดนี้ <laughs> คือทำไมถึงชอบการ์ตูนญี่ปุ่นนะมันมีที่มาค่ะเพราะว่าภาพลายเส้นเขาสวยมากมีความอนิเมะคุกคิคุกคิคิคุน่ารักค่ะก็เลยเปลี่ยนมาอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะเนื้อเรื่องมันจะเป็นแนวแบบ รักๆหวานๆโรแมนติกแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยพออ่านแล้วเราเหมือนแบบหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งฉันเป็นตัวการ์ตูนตัวนั้นฉันเป็นเซเลอร์มูน <laughs> ก็เลยชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากเลยแล้วก็อ่านมันจะมีหลายเล่มไงต่อต่อต่อกันอย่างนี้นะคะเราก็เลยแบบซื้อมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็ตอนแรกก็อ่านแต่การ์ตูนญี่ปุ่นอ่านแต่การ์ตูนผู้หญิงนะ เรื่องแรกที่อ่านก็คือประมาณป .4 ป .4 มั้งป .4 อ่านเซเลอร์มูนฉันชอบมากฉันก็คิดว่าฉันเป็นเซเลอร์มูน อันนี้ก็มีหลายเล่มนะคะซึ่งมันก็เหลืองแล้วบ้าเซเลอร์มูนมากนะสมัยนั้นนะคะก็มีการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องอื่นๆต่อมาต่อมาต่อมาตอนแรกการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกว่าการ์ตูนตาหวานค่ะปิ๊ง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 เพราะว่าดูดิตามันอ่ะไม่ใช่ตาธรรมดานะเธอดูนะกลมๆแล้วก็มีปิ้ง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 ประกายตาทุกตัวเลยนะพอเข้า มัธยมต้นเริ่มอ่านการ์ตูนผู้ชายแล้วอีปะภพอีปะภพมันจะเล่นในนั้นนะคะน้องๆสมัยก่อนเขาจะฮิตมากเลยนะเด็กผู้ชายการ์ดยูกิจึงเป็นที่มาของการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะเกมกลคนอัจฉริยะพระเอกของเรายูกินั่นเองคือเล่มนี้ของอีปะภพนะจริงๆไปยืมมันมาอ่านแล้วก็เอามาเลยไม่ได้คืนมัน <laughs> เป็นการ์ตูนผู้ชายเล่มแรกที่เราอ่านแล้วแบบมันสนุกมากเลยอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวของยูกิค่ะเขาจะเล่นเกมเก่งมากๆอะอะไรอะไอ้สามเหลี่ยมห้อยคออ่ะแล้วเขาก็จะมีอีกร่างหนึ่งของเหมือนเป็นแบบฟาโรห์กับชาติมาเกิดเป็นอีกตัวนึงอ่ะตัวนึงก็จะเท่ๆเล่นเกมเก่งมากต่อสู้ฝ่าฟัน duel กันนะนางเอกชื่ออันสุค่ะอันสุนะจำได้ว่าอันอันอะไรเงี้ยตูนตาหวานอีกเรื่องหนึ่งหน้ากากแก้วนางเอกชื่ออายะมันจะเป็นลายเส้นแบบแนวโบราณโบราณหน่อยอ่ะอายุมากกว่าพี่หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการ์ตูนเก่ามากอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบค่ะเรื่องสาวน้อยบัญชำจะชอบอ่านการ์ตูนที่มันภาพสวยๆอ่ะนางเอกน่ารักพระเอกหน้าสวยๆอะไรเงี้ยจะดูลายเส้นก่อนอ่านเลย โคนันเจ้าหนูน้อยยอดนักสืบยอดนักสืบจิ๋วโคนันสมัยนั้นก็อ่านไปถึงเล่ม40กว่าได้นะ20กว่าปีคิดดูสมัยนั้นประมาณอ่านได้อยู่ประมาณ40มาถึงเล่ม40อะสมัยเนี้ยผ่านไปแล้วแบบมาที่90กว่าแล้วโคนันยังตัวเล็กอยู่เลยนะ <laughs> ไม่มีวี่แววว่าจะหาแก๊งชุดดำเจอแล้วก็จะคืนร่างนะคะเพราะเดี๋ยวจะไม่มีภาคต่อใช่ไหมสนุกเรื่องนี้ก็พระเอกโคตรเก่งเลยปริศนาอะไรมามันคลี่คลายได้หมดอะซึ่งจริงเขาเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมที่มีชื่อว่าชินอิจิค่ะเวลาผ่านไป 20-30 ปีเขาก็ยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ชอบ สมัยที่พี่อ่านเนี่ยการ์ตูนพวกนี้เขาก็จะเปิดเหมือนบ้านเราเห็นไหมเปิดจากขวามาซ้ายขวามาซ้ายใช่ไหมพอสมัยใหม่ๆเนี่ยจำได้ว่าการ์ตูนอ่ะมันเปลี่ยนมันเอาเหมือนเขาจะทำเหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะเขาจะเปลี่ยนจากเปิดปกหลังอะค่ะปกหลังแล้วก็เปิด ปึ้มปึ้มปึ้มพี่มันไม่ถนัดอ่ะพี่ก็เลย เลิกอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นไปเลยอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่แบบแล้วสายตาไม่ค่อยดีเลยนะคะก็เลยแบบ หลังๆนี้ไม่ค่อยได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นอะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทั้งหมดของการ์ตูนในวัยเด็กของพี่นะคะซึ่งนำมาแชร์ให้น้องๆได้ดูกัน น้องๆคนไหนเคยอ่านเล่มไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะจะบอกว่าการอ่านหนังสือมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฮัลโหลไปแล้ว